สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด 1.17.1 ใน EP ที่ 16 กันต่อเนาะ ก็โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเอาชีวิตรอดกันต่อเลยจ้าไอ้นี่พี่เคน วันนี้เราจะไปไหนกันต่อดีหรอ
อ๋อวันนี้ล่ะพี่เคนก็ยังมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มมาดีอุ้ยมันมีอีกตั้งหลายอย่างให้เราได้เลี้ยงนะพี่เคนจะสร้างอาณาจักรสัตว์เลี้ยงให้ใหญ่สุดลูกหูลูกตาไปเลย
อยากเลี้ยงอะไรหรอ
เลี้ยงอ้อมไง
เอ้ยปกติก็เลี้ยงอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
นึกว่าสัตว์เลี้ยง
ไม่ใช่หรอก็โอเคค่ะ เราก็เล่นเอาชีวิตรอด 1.17 เนี่ยมาหลาย EP แล้วเนาะ เราก็ได้สร้างพวกฟาร์มอัตโนมัติกับไม่อัตโนมัตินะคะ มันก็หลายฟาร์มแล้วนะ แต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่มีค่ะนั่นก็คือสัตว์เลี้ยงค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องออกไปจับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงกันเนาะ
มีอีกอย่างนะอ้อมที่ยังไม่มีอ่ะ
อะไรหรอ
บ้านยังไม่มีแล้วเนี่ย นอนตากน้ำค้างอ่ะ
บ้านซุกหัวนอนยังไม่มีเลย คิดดูดิ บ้านจะนอนยังไม่มีเลยนะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรวันนี้นะคะ ก็จะไปจับน้องผึ้งมาด้วยเนาะ เพราะว่าเราต้องการจะมาขยายพันธุ์ผึ้งนะคะ ให้ได้หลายตัวเลยเนาะ แล้วก็ต้องมีแคมป์ไฟนะคะ แล้วก็จะมีพวกเชือกเนาะ แล้วก็ต้องมีพวกกระดูกนะคะ แล้วก็พวกปลาสดนะคะ ไปจับน้องแมวกับน้องหมากันด้วยนะ
โอ้โหตื่นเต้นจุงพี่เคนจะไปจับสัตว์ตัวน้อยน่ารักมาให้เต็มบ้านเลย
เอ้ยยังไม่ชินอีกเหรอตื่นเต้นทำไมเนี่ย
นู่นไงนู่นไงป่าดอกไม้
โอเคค่ะเราก็จะเดินทางไปที่ป่าดอกไม้กันเนาะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงป่าดอกไม้กันแล้วแหละ โอเคเราก็จะเริ่มหารังผึ้งกันก่อนนะคะมีรังผึ้งเนี่ยมันซ่อนอยู่แถวไหนกันบ้างเนาะ
นู่นนู่นนู่นทางซ้ายทางซ้ายนู่นไงเจอแล้ว
เฮ้ยเจอน้องผึ้งแล้ว
โอ้โหบินอยู่ด้วยฮะเอาเชือกมาหน่อย
พี่เคนจับผึ้งเลย โอเค จับผึ้งให้หน่อยนะ
เอาเชือกมาเลยเชือกมาเลย
เดี๋ยวเขาจะเอารวงผึ้ง โอเคเราก็จะต้องวางแคมป์ไฟไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ให้ผึ้งมันเมาอ่ะนะ
มาเลยมาเลยน้องผึ้งมาอยู่กับพี่เคนนะ
อย่าไปตีผึ้งนะเดี๋ยวน้องผึ้งต่อยเอานะ
ต่อยอ้ำเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเอากรรไกรนะคะ ตัดที่รังผึ้งค่ะ รู้สึกว่าน้ำผึ้งเต็มรังแล้วแหละ ตัดได้ละโอเคเราก็จะได้รวงผึ้งมาค่ะ
เย้ยาฮู
เฮ้ยแต่ว่ามันยังไม่พออ่ะเขาอยากได้เยอะกว่านี้อ่ะพี่เคนเดี๋ยวไป survey แถวนี้กันเนาะ
อะไรอีกเหรอ เราเข้าไปดูข้างในจะมีอีกนะ
แต่เวลาพี่เคนแถวนี้มันต้องมีดิ
งั้นพี่เคนรอนี่นะ
มันไม่น่าจะมีแค่รังเดียวนะ
เข้าไปเดี๋ยวน้องผึ้งหลุดอ่ะ
มันน่าจะมีหลายรังเลยเนาะ โอเคพี่เคนจับน้องผึ้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเขามาแป๊บนึง เดี๋ยวเขาไปสำรวจแถวนี้ก่อนว่าแต่ว่าแถวนี้มันต้องมีรังผึ้งอีกสิ
เจอเปล่าเจอเปล่า
มันเป็นป่าดอกไม้มันก็ต้องมีดิ ยังไม่เจอ ตอนนี้กำลังมองหาอยู่ไม่เกลือดิ
โอ้อ้อมเกลือ
มันต้องมีอีกดิ ดูดิ ดอกไม้อย่างเยอะเลยอ่ะ ไอ้นั่นไงเจอแล้ว อะไรแวบๆ เห็นรังผึ้งแวบๆแล้ว
เย้เชียว
แล้วก็น้ำผึ้งเต็มรังซะด้วย เพราะฉะนั้นอ๋ออยู่ติดพื้นด้วยอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะต้องทุบพุ่มไม้กันนะคะ แล้วก็ขุดดินนิดหน่อยเนาะ
ระวังผึ้งต่อยนะ
ไม่ต่อยหรอกน้องหายไปแล้ว โอเค แล้วก็เดี๋ยววางแคมป์ไฟลงไปนะคะตัดได้ละ โอเคค่ะ เราก็ได้รวงผึ้งมาอีก3รวงนะคะ เป็น6รวงแล้วเนาะ น่าจะพอแหละ
เย้ลัคกี้
โอเค เราก็จะใช้ silk touch นะคะ ตอกรังผึ้งกลับไปนะคะ สัก1รังก็พอเนาะ ก็จะเป็นรังผึ้งธรรมชาตินะคะ เอาล่ะพี่เคน ไปกันเถอะ ได้แล้ว ได้ของครบแล้ว
ไปได้เวลากลับไปเลี้ยงผึ้งกันแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะพาน้องผึ้งกลับบ้านกันก่อนนะคะ แล้วก็ทำบ้านไว้ให้น้องผึ้งอยู่ชั่วคราวแล้วแหละ
แล้วเมื่อไหร่เราจะ creeper กลับไปเลี้ยงมั้งอ่ะ
creeper มาเลี้ยงไม่เชื่อง ทางนี้ลงน้ำมาเลย
ไปเลยเย้
แล้วค่ะพี่เคนมันจะค่ำแล้ว ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านต่อเนาะ
พวกเราเตรียมดอกไม้ไว้ให้เต็มเลย
เอาล่ะถึงบ้านแล้วเจ้าผึ้งน้อยมาทางนี้เลยผึ้งน้อยโชว์
นี่ไงนี่ไงบ้านของน้องผึ้งเป็นไงสวยเปล่าอย่างกับหม้อหุงข้าวเนี่ย
อันนี้ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าจะเป็นฟาร์มผึ้งอนุบาลชั่วคราวนะคะย้ำว่าชั่วคราวก่อนเนาะเพื่อที่จะขยายพันธุ์น้องผึ้งเนี่ยให้ได้หลายๆตัวกันนะคะแล้วค่อยทำฟาร์มแบบอัตโนมัติกันต่อเนาะ
แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นชั้นประถมแล้วเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะดีเมื่อจะขึ้นประถมกับมัธยมเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็เดี๋ยวขยายพันธุ์น้องนะคะให้ได้หลายตัวกันเนาะตอนนี้ก็เดี๋ยวให้น้องกินดอกไม้นะคะน้องก็จะออกลูกมาค่ะ
ไหนไหนไหนมาแล้วอุ้ยตัวน้อยตัวนิดเดียวเอง
โอ้ย ผึ้งตัวน้อยนิด <laughs> ผึ้งตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยววางรังผึ้งนะคะไว้ให้น้องเนี่ยทำน้ำผึ้งให้เราเนาะอ๋อดูดิลูกมันก็ตัวเกือบใหญ่อะนะเนี่ย
น่ารักเวอร์
<laughs> ถ้าตัวเล็กอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะโอเคแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาคับของเพิ่มก่อนแล้วก็จะเอารวงผึ้งเข้าไปคับแบบนี้เนาะแล้วก็ตามด้วยแผ่นไม้นะคะแบบนี้นะคะเราก็จะได้เป็นรังผึ้งเทียมมาค่ะแล้วก็จะมาวางแถวนี้กันเนาะเอาล่ะแบบว่าส่วนใหญ่ผึ้งนะคะมันจะเข้าได้แค่รังละ3ตัวเนาะเอาล่ะพี่เคนเดี๋ยวค่อยมาขยายพันธุ์เพิ่มทีหลังนอกรอบนะ
โอ้โหว้าวเราจะให้เต็มรังเลยเนาะ
เอาแบบว่าสักฝูงอะ
ไปเอาเราไปจับน้องแมวกันดีกว่านี่มาเร็วมาเร็วแบ็กกี้รอเราอยู่
แล้วก็น้องแมวเหมียวเนี่ยมันก็เดินเพ่นพ่านอยู่แถวหมู่บ้านเราเนาะ
ใช่แล้วนั่งรออยู่ในเรือแน่
ที่แน่มีตัวหนึ่งอะสีดำแบล็กกี้อะ
ไปเร็วไปเร็ว
คือแบบว่าเมื่อก่อนเนี้ยพี่อ้อมกับพี่เคนะคะคอยเลี้ยงแมวเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยก็จะเป็นตัวสีดำนะคะชื่อว่าเจ้าแบล็กกี้เนี่ยแต่ว่าน้องตายไปแล้วเนาะก็ตายตามอายุขัยของเขานะคะเขาแก่ตายนะคะแล้วก็ตอนนี้เราเลี้ยงตัวใหม่ค่ะเป็นแมวจรจัดที่เราเก็บมาเลี้ยงนะคะก็จะเป็นแมวลายสลิดสีส้มเนาะชื่อว่าเจ้าถุงทองเนาะแล้วก็อีกตัวนะคะก็จะเป็นแมวลายสลิดสีเทาค่ะตัวนี้ก็ชื่อว่ากิมจินะคะตอนนี้ก็อยู่บ้านพี่อ้อมกับพี่เคนอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมพี่เคนน่ะจะเอาน้องแมวนี่ไปเลี้ยงเองเอามานี่เอามานี่
เอ้ยไม่ได้แบล็กกี้ของเขา
แม็กกี้ของพี่เคนเดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวเขาเอาไปเลย
จะพายเรือหนีทำไมนี่จับเลย
เอ้า พี่เคนแย่งเขาไปทำไมอ่ะ
เย้แม็กกี้ของพี่เคนไปแล้วนะเบื่อ
เอ้ย
ลาก่อย
ไม่ได้ของเขาเอาติด
อ้าวอาจีเดี๋ยว
เสร็จเขาละเสร็จโจร
โอ้ไม่แมวเหมียวพี่เคน
ไม่ได้
โอดเยย
แบล็กกี้ต้องเป็นของเขา
โอ้แม็กกี้มาอยู่กับพี่เคนมาไหม
ของเขาคนเดียวเขาเลี้ยงมาก่อนนะแบล็กกี้เนี่ย โอเคจ้าเราทำบ้านกระจกนะคะไว้ให้สัตว์เลี้ยงเราเรียบร้อยเราจะให้น้องแมวกับน้องหมานะคะมาอยู่ในบ้านกระจกหลังนี้กันก่อนนะ
โอ้โหหลังยังใหญ่เลย
นี่ไงไม่ต้องไปอยู่ข้างนอกแล้วให้น้ำค้างมันตากนะ
เราตากแทนนะ
เราตากแทน <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวเราก็จะให้น้องนะคะกินปลาเนาะน้องจะได้เป็นของเรานะคะเอาล่ะเจ้าแมวเหมียวกินปลาซะแค่นี้น้องก็เป็นของเราแล้ว
ใส่ปลอกคอเรียบร้อย
โอเคบลักกี้อยู่ในนี้กันนะเดี๋ยวจะไปพาเพื่อนมาให้อยู่หลายๆตัวเลยเนาะ
ไปจับเพิ่มกันดีกว่าในหมู่บ้านน่าจะยังพอมีอยู่นะ
ใช่เขาเคยเห็นมันเดินอยู่ตัวสองตัวเนี่ยอยู่แถวนี้นี่แหละ
มันจะยังอยู่ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะมันอาจจะไปอยู่ป่าแล้วมั้ง
ไม่ใช่ว่าโดนซอมบี้หิ้วไปหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยซอมบี้ไม่เอาหรอก creeper มันก็กลัวแมวนะ <laughs> เอ้ยมีแต่ golem เนี่ยแถวเนี้ย golem เยอะจุง
โอ้ไม่
ไอ้มีน้องจิ้งจอกด้วย <laughs> ยังไม่เจอไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเนาะเฮ้ยหมดแล้วเหรอเฮ้ยพี่เคนเขาเห็นแวบๆมาตัวหนึ่ง
ไม่เห็นมีน้องแมวเลยอ้อม น้องแมวหมดหมู่บ้านแล้วอ่ะ เย้เชียว
มันเป็นลายสลิดสีเทาเหมือนตัวที่บ้านเลยเจ้ากิมจิ
จับเลยจับเลย
เฮ้ยเจ้ากิมจิน้อยมานี่แล้วมานี่แล้ว
ระวังเขาหนีไปนะ
เฮ้ยมันเห็นปลาแล้วมันเห็นกระกินเห็นปะเนี่ย
เบาๆนะอ้อมโอ้ยเห็นกินเหมือนเจ้าของเลย
เอ้ย ไม่เหมือนโอเคน้องแบบว่านอนสอนง่ายเนาะจับทีเดียวติดเลยนะโอเคจ้ามานี่เร็วมานี่เร็วกลับบ้านกันมีบ้านให้อยู่แล้วนะไม่ต้องออกไปเพ่นพ่านข้างนอกแล้วนะ
ไหนดูดิดูดิน่ารักปะเนี่ย
มาแล้วไม่ต้องอดมื้อกินมื้อแล้วนะนี่ที่บ้านอ่ะมีของให้กินเยอะแยะเลยนะตามมาเร็วเอามามามาทางนี้เร็วโอ้ยน้องเดินตามต้อยๆเลยอ่ะ
อย่างนี้ต้องซื้อหมอนปลาทูดุกดิกมาให้เล่นแล้ว
เอ้ยไม่เอาน้องไม่เล่นไอตัวที่บ้านไม่เห็นมันจะเล่นเลยอ่ะ
<laughs> น่าสงสารจุง
แต่มันชอบมาฝนเล็บนะแบบว่าเก้าอี้โซฟานี่แบบว่าเป็นรอยข่วนแมวหมดเลย
หามาแล้วว้าวน่ารักเชียว
เอาละจ้าอยู่ในนี้ก่อนนะ
จมูกสีชมพูด้วย
เจ้ากิมจิน้อยแล้วก็ให้มันกินปลาทั้งคู่นะคะแบบนี้เนาะน้องก็จะรักกันจุ๊บๆแล้วก็จะออกลูกมา
มาอีกตัวแล้ว
<laughs> ออกมานี่เหมือนกันเลยอ่ะไม่ออกมาเป็นสีอื่นบ้างเหรอ
น่ารักเชียว ในเหมือนใครในเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่กันแน่เนี่ย
เอ้ยอยากได้ลายสีส้มอ่ะลายปลาสลิดสีส้มอ่ะได้ตั้งชื่อว่าถุงทองอ่ะ
อย่างนี้ต้องไปหาจับเพิ่มแล้ว
เฮ้ยเราไปหมู่บ้านอื่น <laughs> โอเคโอเคพี่เคนปะ
ไปอ้อม
เรายังเหลือน้องหมา
ตอนนี้นะเรามีแมวแล้วเราต้องมีน้องหมาด้วยสิขาดไม่ได้เลย
ใช่เราต้องไปหาหมาป่าก่อนเนาะ
หลังบ้านหลังบ้านไปทางนี้ทางนี้
ซึ่งมันเนี่ยชอบอยู่ในป่าพวกป่าเบอร์รี่ป่าสปูตนะคะต้องไปลอง survey ดูนะว่าน้องอยู่แถวไหนนะคะโอเคเรามีกระดูกมาแล้วอย่างไงน้องก็หนีไม่พ้นน้องก็เป็นของเรา
พี่เคนเคยเห็นนะอยู่บนภูเขาหลังบ้านนี่แหละ
โอเคเดี๋ยวเขาจะลองขึ้นไปดูนะอยู่ไหนอยู่ไหนกุ๊กกิ๊กน้อยกุ๊กกิ๊กน้อย
ถ้าเขาไม่อยู่ก็แปลว่าเขากลัวอ้อมหนีหายไปแล้วอะดิ
เฮ้ยเขาเห็นแล้วเห็นเงาไวๆมาเร็วจะด็อกแดก
เย้ชโย
<laughs> มาเร็วมาเร็ว
นั่นชื่อเหรอนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเรียกเฉยๆเอ้ยน้องตัวนี้แบบว่ากินจุเหมือนกันนะเนี่ยดูดิโอเคจับติดแล้วล่ะ2ตัวเลยเนาะเดี๋ยวเราจะพาน้องเขากลับบ้านนะคะแล้วก็ไปขยายพันธุ์ต่อที่บ้านเนาะไปแล้วกลับบ้านกันเร็วก่อนที่มันจะค่ำมืดเนาะเดี๋ยวมันจะอันตรายนะ
เย้ชโย ที่บ้านนะมีเพื่อนเต็มเลยนะจะบอกให้
เพื่อนอะไรอ่ะเพื่อนชาวบ้านเหรอ
เพื่อนแมวไง <laughs> มีแมวอยู่เป็นเพื่อน
เอ้ยแมวแค่3ตัวเองนะเนี่ยโอเคถึงบ้านแล้วเนาะเพราะว่าบ้านเราอยู่ไม่ไกลนะคะอยู่แค่หลังเขานี่เองแหละมาเลยจ้าเจ้าหมาน้อยมันวาร์ปตามอยู่แล้วล่ะแล้วทางนี้ทางนี้เราจะไปทางลัดดีกว่าเนาะเอาให้อยู่กับแมวไง
เอาไว้กรงไหนดีอ่ะ แล้วเขาจะไม่กัดกันเหรอ
ไม่กัดสิเพราะว่าปกติเราก็เลี้ยงแมวกับหมาอยู่ในบ้านอยู่แล้วในชีวิตจริงอะนะ
เขาต้องเลี้ยงด้วยกันตั้งแต่เด็กอะดิมันถึงจะไม่กัดกันน่ะ
ใช่แล้วก็เลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กๆด้วยกันนี่แหละ <laughs> โอเคก็เหลืออีกตัวใช่เปล่าเอ้ย
มาเร็ว
ทำไมไม่เข้ามา
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อันนี้เรียกใครเนี่ย
เรียกอ้อม
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องขอวุ้นแปลภาษาได้ปะ
<laughs> ก็เห็นเรียกแล้วอ้อมมา
ทำไม มาตามน้องหมาเอาล่ะเข้ามาแล้วเดี๋ยวยุงเข้านะโอเคจ้าให้มันกินเนื้อเผาเนาะโอเคแล้วมันก็จะรักกันจุ๊บๆแล้วก็จะออกลูกลูกหมา
เย้มาแล้ว โอ้โหต้องซื้ออาหารกี่กระสอบกันแน่เนี่ย
นี่น้องกินไม่จุหรอกนะ
เต็มบ้านละอ้อม
น้องกินเนื้อย่างนะ
<laughs> ตายแล้วเดี๋ยวพี่เคนเอาเตียงมาตั้งนอนกับน้องหมาได้ปะ
ก็โอเคเราได้ลูกหมามาแล้วเนาะเดี๋ยวเรานะคะจะไปจับนกกันในป่า jungle กันต่อเนาะซึ่งป่า jungle น่ะก็อยู่ข้างๆบ้านของเราเองนะไง
นู่นไงทางขวานี่เอง
ให้เดี๋ยวเราไปหาน้องนกแก้วกันดีกว่าเอามาเลี้ยงสัก 3ตัวก็น่าจะพอเนาะ
ไหนดูดิจะเจอไหมนะ ไหนยังไม่เห็นมีเลยอ้อมอ่ะ
น้องอยู่แถวไหนอ่ะ
แกงพี่เคนมาเนี่ย
หาน้องยากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆสีฟ้าๆเฮ้ยนกแก้วสีฟ้า
นั่นไงกุ๊กไก่
<laughs> กุ๊กไก่จะกินเมล็ดซีด <laughs> แป๊บนึงนะเฮ้ยน้องไปไหนแล้วอ่ะ
นี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยน้องจะบินหนีอ่ะโอเคให้น้องกินเมล็ดซีดก่อนเนาะเอาล่ะเจ้านกกินซะกินซะ
เย้เราได้ลูกเพิ่มอีกตัวแล้ว
นี่ไง เกาะไหลละ <laughs> ได้ลูกนกมาเลี้ยงละไอ้ไม่ใช่ลูกนกสิมันโตแล้วนี่นะเฮ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงิน <laughs> ไม่เห็นสีแดงเลยอ่ะอยากได้สีแดงอ่ะ
หาเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย เฮ้ยอ้อมฝั่งนู้นมีสีเขียวด้วยอ่ะ
เอาสีเขียวไปก่อนเนาะสีแดงยังหาไม่ได้นะ
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก
โอเคแป๊บนึงน้องตามมาละได้ละได้ละเหลือสีเขียวใช่เปล่าเอ้ยเจ้านกแก้วอย่าเพิ่งหนีดิจะพาไปอยู่บ้านด้วย
โอ้โห เต็มบ้านเลยงานนี้
<laughs> เอาไปแค่3ตัวก็พอโอเคเดี๋ยวกันนะน้องบินหนีอ่ะน้องยังไม่อิ่มเลยล่ะเดี๋ยวต้องขึ้นไปหาน้องข้างบนเอ้ยอย่าเพิ่งหนีอยากกินเมล็ดซีดหรือเปล่าเอ้ยกินจุ่มเหมือนกันนะเราเนี่ยโอเคพี่เคนได้ละได้ไก่มาด้วย
เย้ชโยไก่ไม่เอาที่บ้านมีเต็มเลย
ไก่ก็อยากกินแต่ที่บ้านเยอะแล้วนะไม่เอาเลี้ยงไม่ไหว <laughs> โอเคจ้าเราก็จะพานกแก้วกลับบ้านกันเนาะโอ้เรายังขาดแพนด้าเนี่ยยังไม่ได้จับแพนด้ามาเลี้ยงเลยโอเคไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนเนาะเอาล่ะเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะคะ
ไปปิกบ้านกันดีกว่า
นั่นไง บ้านของเราอยู่ตรงนู้น <laughs> เฮ้ยตังโมอย่างเยอะเลยอะแถวเนี้ย
ไม่เอาหรอกที่บ้านก็มีนี่ไงฟาร์มแตงโมของเราเบิ่มเลย
ที่บ้านก็ปลูกไปแล้วเนาะ
ฮะอ้อมเรามาแข่งกันดีกว่าใครจะถึงบ้านก่อน
เดี๋ยวเอ้ยเขามีรถรางเขาไม่กลัวหรอก
เฮ้ยอ้อมมันไม่ทันพี่เคนหรอกนะวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
แต่กว่าจะขึ้นรถได้นี่มันก็หลายสายเหมือนกันนะเนี่ย
แน่จริงก็ตามไม่ทันดีเลย
เอาล่ะจะไปทางลัดเหรอ
เฮ้ยนี่ปาดหน้าเค้กฮ่าฮ่า
เอ้ ยจะมาปาดหน้าเค้กแกล้งกันทำไมเนี่ย
ไปแล้วยาฮู
โอ้ยแล้วจะมีรถรางมาทำไมพี่เคนนะพี่เคนไม่นั่งอ่ะ
หาเนี่ยแซงว่าแซงว่าปาดอี โครมนี่ไง
เอ้ยจะข้ามถนนนะมีทางม้าลายเปล่า
ฮ่าฮ่าบอกแล้วคนหล่อได้เปรียบไปแล้วไปแล้วจะถึงแล้วอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวผิดทางนะ
เข้าประตูนี้ไง
เอ้างานงอกเลย
เราจะให้นกอยู่ห้องนี้แยกห้องกันไปเล่ย
โอ้ไม แพ้อ้อมนิดเดียวเองอะชิ
เฮ้ยไม่เกี่ยวกันเราจะให้น้องนกเนี่ยอยู่ห้องนี้แยกจากหมาแมวไปเลยมาแล้วจ้าน้องนกน้อยเอาล่ะเดี๋ยวจะให้น้องนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะเอาล่ะเอาล่ะเกาะพื้นซะเฮ้ยอย่าเพิ่งบินหนีไม่ได้ไม่ได้เกาะพื้นก่อนเดี๋ยวนายจะบินตามเอาล่ะนั่นแหละนั่งก่อนนั่งก่อนเอาล่ะจ้านั่งก่อนนะนั่งก่อนนะโอเคเราจับได้แค่3ตัวก็พอก่อนเนาะ
แค่นี้ก็เต็มบ้านไปหมดแล้วเนี่ยไม่มีที่เดินแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เคนเขาอยากปลูกต้นไม้ในเนี้ย
ไหนอะตรงกลางเหรอได้เป็นธรรมชาติเนาะ
น้องจะได้รู้สึกว่าน้องอยู่ในป่าไง โอเคแล้วก็จะปักดินลงไปเนาะแล้วก็ปักต้นโอ๊กลงไปแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราต้องทำ bone meal ก่อน
ติดท็อตติดท็อต
มันติดทอสใช่ปะแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้าได้ต้นเตี้ยไม่เป็นไรตกแต่งได้นี่ไงพี่เคน
อือหือมันจะพุ่มใหญ่เกินไปหน่อยเนี่ย
นี่น้องชอบ <laughs> เผื่อน้องอยากบินไปเกาะอะไรที่พวกกิ่งไม้อ่ะโอเคเราก็จะแบบว่าตกแต่งใบไม้นิดนึงนะคะโอเค
ดูสิบ้านใหม่ของน้องนกของเรา
เอาให้มันสูงๆนิดนึง
สวยเชียวสวยเชียว
น้องจะได้แบบว่าอยากบินไปเกาะนะ เอาล่ะพี่เคนพอยังเอาตรงนี้ได้เหรอ
เรียบร้อยนี่ฟาร์มนกของเราสวยปะล่ะ
โอเคเดี๋ยวก็ให้น้องเกาะต้นไม้อยู่เนาะเอาละค่ะก็วันนี้เราก็เอาชีวิตรอด 1.17 ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบจับสัตว์น่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปอีกแล้วล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย